วันนี้มาเล่น Murad กัน อาจจะวันนี้ยังไง ตีคีฟเก็บแสกแดงเข้าไปหนึ่งที แดงเข้าไปหนึ่งทีเรียบร้อยฟอร์เรนล่วงไป จังหวะนี้ยังไงเก็บแสกคีฟ แดงเข้าไปหนึ่งทีแดงเข้าไปหนึ่งทีเรียบร้อยโดนใบ ล่วงไป จังหวะนี้ยังไง เก็บแสกลม แดงก็เป็นที่แดงก็เป็นที่เรียบร้อยวีล่าล่วงไป จังหวะนี้ยังไงเก็บแสกลมอีกแล้ว ลิงเอื้อเอื้อเอื้อ เรียบร้อยเกือบไป จังหวะนี้ยังไง แดงก็เป็นที่ อื้ออื้อ ยังไง เรียบร้อยสลิมล่วงไป โอ้เกือบอีกแล้ว จังหวะนี้ยังไงเก็บแสกลม แดงก็เป็นที่ แดงก็เป็นที่เรียบร้อยติดฟิกเกอร์ยัดไป แล้วก็แพ้ไป ตอนนี้มีคน AFK ด้วยนะรายงานเลย เชียบ